มื้อนี้ก็มาเก็บพริกกะเหรี่ยงขายคือเก่าเนาะจ้ะ นอกจากจะขายพริกแห้งแล้วก็ยังเก็บพริกกะเหรี่ยง อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงที่มันอันปลูกมื้อวันที่หยัง วันที่เก้ามิถุนาเนาะจ้ะ แต่ว่าเป็นไวรัสเนาะ แต่ก็ยังเหลืออยู่เก็บเล็มไปขายเรื่อยๆอยู่เนาะจ้ะนี่ อันนี้นะ พอได้ พอได้ พอได้เล็มอยู่เนาะ หลังจากที่อัน ไอ้ถ้าเฮ็ดหน้าฝนมันจะเฮ็ดยากแบบนี้แหล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าไอ้มันฉีดยาบ่ได้เนาะ นี่ก็พอได้เล็มขายอยู่เนาะ แต่ว่าราคาจะแพงกว่าไอ้ช่วงหน้าแล้งเนาะ อันนี้ค่ะเราจะขายยี่สิบบาทบ่หลายปานใดเนาะ แต่ว่าถ้าหน้าถ้าหน้าไอ้อีกจักหน่อยเนาะ หลังปีใหม่ก็จะราคามันถูกลงเนาะ เก็บเรื่อยๆอยู่บ่งามก็ก็พอได้ทุนได้กำไรสำหรับหม้องนี้เนาะ ปกติพริกพันธุ์นี้จะอายุนานเนาะ แต่ว่าฝนตกตลอดเฮาก็เลยบ่ได้อันเฮาก็เลยบ่ได้อันฉีดยาเนาะ เฮาเคยฉีดยาไปสองครั้ง แต่ว่าฉีดบ่ถึงชั่วโมงก็ตก ก็เลยทิ้งมันเนาะ นี่ถือว่า ถือว่างามอยู่สำหรับพริกกะเหรี่ยงเนาะ เดี๋ยวจะเก็บพริกขายต่อเนาะ เอาไปแกมกับพริกแห้งที่เฮาขายตลาดแลงเนาะ พริกสดกะของเจ้าของปลูกเองขายเองเนาะ ของเจ้าของปลูกเองขายเองเนาะนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะสำหรับพริกกะเหรี่ยงผลยาวของเฮาเนาะ เป็นไวรัส พริกพันธุ์นี้นะถึงจะเป็นไวรัสหน่วยมันก็ยังใหญ่อยู่เนาะ หน่วยมันก็พอได้เล็มขายอยู่นะจ๊ะ ช่วงนี้ไอ้พริกในตลาดบ่ค่อยมีเนาะสำหรับพริกสดแถวบ้านเฮาเนาะจ๊ะ อันนี้คือเน้นแถวบ้านเฮาเนาะ บ้านอื่นอาจจะมีเนาะ แต่หม้องที่เฮาอยู่บ่ค่อยมีเนาะ นี่ คิดเบิ่งว่าเบิ่งดอก เนี่ย ดอกจูม ดอกน้อย อันนี้ต้นที่เป็นไวรัสเด้ เป็นคือกันเนาะ เนี่ยมันติดกันเนาะจ๊ะ มันก็ว่ามันติดเบิดอันแผงพุ่นละเนาะ นี่สำหรับเฮากะพอได้เล็มไวรัสกะยา <laughs> เอาอีกจักรุ่นหนึ่งเนาะพอไปขาย ข้อเสียของเฮาเก็บไว้ก็คือมันจะติดกันเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาฉีดยาได้ มันก็จะบ่ติดกันเนาะ แต่ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันก็เป็นเลยเนาะจ้ะสำหรับไวรัสนะ คนอยู่ใกล้กันเฮ็ดจั่งใดก็เป็นเนาะ ไวรัสเป็นแล้วไม่หายไม่ตายเนาะจ้ะ แต่ว่ามันจะสำหรับพันธุ์นี้บ่มีปัญหาเนาะ เรื่องความงามก็ใหญ่คือเก่า ดกคือเก่าอยู่เนาะจ้ะ แต่ว่ามันจะไปติดพริกไอ้พุ่นเนาะ ทางพุ่นเนาะ พริกมะนีขาวเนาะ ปีนี้เฮ็ดหน้าฝนก็สิประมาณนี้เนาะ ก็ได้ขายดีกว่า คิดเบิ่งว่าหน้าฝนน่ะเฮาขายกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะสำหรับไอ้พริกพันธุ์นี้เนาะ แต่ถ้าว่าหน้าแล้งน่ะจะขายอยู่กิโลละสามสิบบาทเนาะ คิดเบิ่งว่าอัน อันเฮ็ดแบบนี้แหละเนาะ บ่ค่อยดก บ่ดกย้อนหยัง เก็บเล็มขายตลอดเนาะ ในเมื่อเฮาเล็มขายตลอดก็เลยบ่ได้มีอัน หน่วยที่มันดกเนาะ ใหญ่ออกมา ใหญ่ออกมาเขาก็เก็บขาย ใหญ่ออกมาเขาก็เก็บขายเนาะจ้ะสำหรับพริกอยู่สวนเฮาเนาะเบิ่งความขี้ร้าย แต่ก็ทำเงินให้เฮาตลอดเนาะ ไอ้พริกพันธุ์นี้พริกพันธุ์นี้เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งตั้งแต่เงามันเนาะนี่ <laughs> เบิ่งจูมมันเนาะไอ้นี้น่ะ เป็นแม้แต่กิ่งเล็กกิ่งน้อยถึงจะเป็นโรคอันนี้เงาเดี่ยวขึ้นมานี้เนาะแล้วมันก็แตกมันล้มเนาะมันก็แตกมาอยู่นี่ก็มีหน่วย แล้วก็ขึ้นมา พูดถึงว่าลำมันเนาะเดี๋ยวให้เฮาเบิ่งเดี๋ยวเฮาให้เบิ่งใหม่เนาะนี่เงาขึ้นมานี้แตกมานี้แล้วก็เป็นสองกิ่งใหญ่ๆขึ้นมานี้เนาะเนี่ย มันก็จะดก ขนาดเล็มเก็บไปเรื่อยๆมันก็จะดกเนาะถึงจะบ่ได้ฉีดยาบำรุงมันแล้วก็บ่ได้พ่นยาฆ่าแมลงให้มันเนาะเบิ่งนี่ถือว่ามันเป็นหน่วยเล็กหน่วยน้อย หน่วยใหญ่ ไอสำหรับช่วงนี้เนาะพริกมะนีขาวบ่หลายเนาะพริกพันธุ์นี้เขาก็เอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวได้คือกันเนาะรสชาติเผ็ดหอมเผ็ดเผ็ดเนาะจ้ะเผ็ดแห้งเนาะกินหน่วยเดียวก็ต้องเลยเก็บบ่ค่อยแก่ปานใดเนาะนี่ใหญ่นำก็บ่ทันเนาะจ้ะ <laughs> สำหรับอยู่สวนเฮาเอาไปขายเองเนาะมีบ่หลายแต่เอาไปขายแกมกับอันพริกแห้งเนาะนี่เก็บไปเรื่อยๆเนาะเล็มๆไป มีให้เก็บ มีให้ขาย อยู่ตลอดเนาะนี่แล้วถ้าถ้าผู้ใดบ่มักไอ้เฮ็ดแค่พันต้นก็เล็มไปขายบ่ขาดอยู่เนาะก็สิบ่ได้หลายกว่า ค่าแรงขั้นต่ำอยู่บ่เนาะจ้ะ สามสี่ร้อยเนาะนี่แถมเก็บแค่ชั่วโมงเดียวเนาะนี่ ถ้าดูแลได้นี่พันหนึ่งนี่โอ้ยยามนี้ได้เงินเกือบแสนพู้นแหละเนาะจ้ะนี่ เล็มไปเนาะนี่เนาะจ้ะเดี๋ยวเราจะเก็บต่อเนาะกำลังเริ่มเก็บเนาะยังบ่ได้หลายกำลังเริ่มเก็บยังบ่ได้หลายแต่ถ้าว่าไอ้เมล็ดพันธุ์เนาะก็น่าจะเก็บบ่ได้เพราะว่ามันเป็นไวรัส <laughs> พันธุ์นี้เนาะเดี๋ยวเราจะปลูกขึ้นใหม่เรามีอยู่รุ่นหนึ่งกำลังเป็นเบี้ยอยู่เนาะจ้ะสำหรับพริกพันธุ์นี้เนาะก็เลยอันจะไปเอารุ่นนั้นจะดูแลดีๆเนาะน่าจะน่าจะเมิดฝนเนาะถ้าเมิดฝนแล้วก็จะปลูกอีกแปลงหนึ่งงามๆเลยเนาะจะฉีดยาให้มันได้เป็นระบบคิดเบิ่งอยู่นี่เราบ่ได้ฉีดยาแม้แต่อันนี้หอยบงกินเด้นี่นี่เนาะหอยบงกิน อันนี้เราไปขายเองเนาะก็เลยเฮ็ดได้ปลูกไวรัสนี่ไอ้พริกที่มันเป็นไวรัสสำหรับพริกอันกะเหรี่ยงพลยาวนี่เนาะมันก็จะหน่วยใหญ่คือเก่าอยู่เนาะจ้ะแล้วมันก็เป็นดอกดกคือเก่าเนาะถ้าเป็นพริกอัน กะเหรี่ยงผลยาวนี่เนาะ ก็จะได้ เก็บ กินเก็บขายอยู่เนาะเนี่ยอันนี้มันมีแนวมาเจาะมันนี่เด้ อันนี้เป็นพริกที่บ่ได้ใส่ใจเนาะ พริกที่เป็นไวรัสพริกที่ฉีดยาบ่ได้เพราะว่าฝนตกตลอด ทั้งเดือนทั้งปี สามสี่ เดือนมานี้ฝนตกตลอดเนาะบ่ได้ฉีดยา สำหรับพริกอันนี้บ่ได้ฉีดยาจักครั้งเลยเนาะเราก็เก็บไปขายเก็บไปกินแน่เก็บไปขายแน่เนาะ เก็บไปกินแน่เก็บไปขายแน่เนาะก็ถือว่า ยังได้กินยังได้ขายต้นหนึ่งเนาะเนี่ยประมาณนี้ พริกช่วงนี้แพงเนาะโลละ หนึ่งร้อยบาทเนาะสำหรับพริกกะเหรี่ยงพ้นยาว กิโลละหนึ่งร้อยบาทเนาะสำหรับพริกกะเหรี่ยงพ้นยาวนี่เนาะ นี่เฮาให้เบิ่งเนาะพริกกะเหรี่ยงพ้นยาวเนาะ พริกกะเหรี่ยงพ้นยาวเฮาเนาะก็ถือว่าหน่วยใหญ่ อยู่ก็สิถือว่าต้นนึงกระดกอยู่เนาะถึงมันสิเป็นไวรัสก็ก่อนที่เฮาจะ ไอ้ นั่นเนาะก่อนเฮาเฮาจะลกต้นที่เป็นไวรัสทิ้งเนาะต้นที่มันบ่เป็นไวรัสก็ เก็บขายอันนี้เฮาเก็บกินเก็บขายไปหลายรอบแล้วเนาะก็พอได้ กินได้ขายอยู่เบิ่งกกนึงเนาะ มันโขน <laughs> มันโขนแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่เนาะก็ถือว่า มันดกอยู่เนาะสำหรับพริกพันธุ์นี้อันนี้บางหันมันน่าจะขาดสารอาหารเนาะ ก็น่าจะเอาปุ๋ยให้มัน เนาะจากไวรัสจากขาด ธาตุอาหารพวกแมกนีเซียมเนาะเดี๋ยวจะเสริมให้มันเนาะจ้ะแต่ก็มันก็ฉีดยาบ่ได้เนาะฝนตกอยู่ตลอดเนาะจักพายุหยังยาพายุหยังเนาะ พอได้ขายอยู่ถือว่าดกอยู่เนาะก็ได้ขายคือเก่าเนาะ ถึงจะเป็นไวรัสค่อยก็ได้เก็บขายได้เก็บกินอยู่เด้อเนาะปกติพริกพันธุ์นี้สิอยู่ได้เป็นปีสองปีสามปีเนาะแต่ว่า เราจะถอนทิ่มแล้วแต่ว่าต้นใดบ่เป็นไวรัสเราก็จะเก็บไว้อยู่เนาะถ้าว่าต้นใดเป็นไวรัสก็ จะถอนทิ้งเนาะก็ถือว่าเบิ่งมันดกอยู่เนาะ ไอ เป็นไวรัสก็บ่เป็นปัญหาเนาะสำหรับมะเพ็ดปีเนาะมะเพ็ดคือนี่เนาะ บ่เป็นปัญหาเนาะเนี่ยถึงจะเป็นไวรัส สำหรับมะเพ็ด โพนโบราณเฮามันก็เป็นหน่วยใหญ่อยู่เนาะ ก็เก็บขายได้อยู่ บ่แม่นว่ามันจะตายเนาะบ่คือไอ้ พริกอัน ฮอตหรือว่าพริกมะนีขาวนะอันนั้นมันจะหน่วยสั้นหน่วยขี้ร้ายแต่ว่าพันธุ์นี้มันจะใหญ่อยู่คือเก่าเนาะ ก็ถ้าเฮาบ่ย้านมัน เอาไปติดพันธุ์อื่นเอ่อตัวอื่นเนาะหรือว่าเฮาคุมแมลงได้ถ้าฝนบ่ตกเฮาฉีดยาคุมแมลงได้ก็จะบ่ถอนทิ้งเนาะไอ้ ซุมที่เป็นไวรัสเนาะแต่ว่าเฮาคุมแมลงบ่ได้เฮาก็เลยต้องถอนทิ้งเนาะเนี่ย ถือว่าดกเลยแหละสำหรับไอ้ พันธุ์นี้เนาะเฮ็ดได้ขายได้เนาะ นี่เนาะ ถ้าสังเกตเบิ่งถึงถึงค่อยจะเป็นไวรัสแต่ค่อยก็เป็นดอกหลายหลายเนาะเนี่ย คิดเบิ่งว่า จักอันใดจะขายพริกแห้งจักอันใดจะขายพริกสด มันก็เลยเฮ็ดให้หญ้าอยู่ในสวนเฮานี่อัน ขึ้นหลายเนาะพริกที่ปลูกใหม่ ก็ สิพยายาม <laughs> ไอ้ปีตะเก้าเฮาเฮ็ดพริกเฮาบ่ได้ไปตลาดเองเนาะแต่ว่าปีนี้นะ เข้าไปตลาดเองมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่ได้มีเวลาดูแลแล้วก็บ่ได้ ฉีดยากับฝนเนาะเฮาเบิ่งแหน่ บงก็ขึ้นเนาะก็เงินก็บ่ลง แล้วก็ไอ้ บ่ได้ปลูก พริก เฮาบ่ได้ปลูกพริกไอ้ ขึ้นมาให้มันทันๆกันก็มีแค่เอาไปขายเองเนาะก็ ก็ได้อยู่ได้ดีกว่าเฮาอัน พูดถึงว่าอันขายเองเนาะกับอัน เอาไปให้คนกลางก็ถึงเฮาจะมีน้อยเนาะแต่เฮาก็ได้ดีกว่าเฮาอันไปขายให้ คนกลางอยู่เนาะจ้ะ นี่ <laughs> บ่ค่อยงาม เล็มไปต้นละ หน่วยสองหน่วยเนาะมันใหญ่นำบ่ทันฝนบ่ตกลงมาสองมื้อเนาะฮ้อนเลยเนาะจ้ะ นี่ เก็บบักพริกได้แล้วเนาะประมาณ ครึ่งคุเนาะ มื้อนี้ไอ้ ไอ้พ่อค้าคนกลางเนาะเพิ่นถามมาว่าไอ้พริกกิโลละร้อยยี่สิบบาทเนาะแต่ว่าเฮาเอาไปขายเองเฮาเลยบ่ได้อันขายให้เขาเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปแพ็คขายเนาะเอาอย่างมากมายเนาะกำละสิบบาทยี่สิบบาทเนาะ ของเจ้าของเก็บยามใดก็ได้เนาะเก็บเอาพอขายหมดเนาะ อยู่นี่ก็สิประมาณเกือบสองร้อยบาทเนาะ รวมกันกับพริกแห้งก็โอเคพอได้ขายอยู่เนาะ นี่มองที่อัน สถานที่ที่เฮาเก็บก็อีดอนนี่แหละตัว สถานที่ที่เฮาเก็บก็อยู่หม้องนี้เนาะจ้ะมะหล่อมมะแหลมเนาะจากกูดจากไวรัสเนาะแต่ก็พอได้เล่มอยู่เนาะ มื้อละร้อยสองร้อยเนาะเอาไปแกมกันกับพริกแห้งเนาะจ้ะ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะเฮาจะมีรายได้ทุกมื้อเนาะจ้ะช่วงนี้ก็คือ ไอ้ขายพริกสดปนไปนำก็คือพริกอันนี้เนาะอันนี้คือ พริกไอ้กะเหรี่ยงพ้นยาวเนาะจ้ะแล้วก็พริกยอดสนพริกตากแห้งหน้าแล้งเฮาก็เก็บไว้เองเนาะเฮาบ่ได้ขายให้คนกลางเนาะ ขายก็แบ่งขายพอได้เอาเงินมาใช้เนาะที่เหลือเฮาก็เก็บไว้ขายลงตลาดเองเนาะแล้วก็มีพวกพริกสดยามนี้เนาะเฮาไปแบ่งขายก็ได้ราคาดีเนาะอันนี้คือชีวิตของคน เฮ็ดสวนพริกเนาะมีรายได้เข้าทุกวันเนาะประมาณวันละ หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาทเนาะมื้อขายดีก็ได้ฮอด ห้าพัน เนาะมื้อใดขายบ่ดีก็ได้พันหนึ่งเนาะจ้ะก็ถือว่าได้อยู่เนาะพริกก็ของเฮาเฮ็ดเองเนาะเฮ็ดเองขายเองเนาะจ้ะ ก็ มาปลูกพริกเพื่อสร้างรายได้ไปนำกันเนาะจ้ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะแล้วก็มาปลูกพริกเพื่อสร้างรายได้ไปนำกันเนาะเดี๋ยวเราจะมีวิธีอย่างแน่ตั้งแต่การปลูกถึงการขายเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า